Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่สามร้อยห้ามีวิธี เออทักษะพลังปราณระดับเทพปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สุริยันจันทราผู้ตะกุกตะกักจิตใจของเขาปั่นป่วนทักษะลับสุดยอดที่ฝึกฝนในสถาบันสุริยันจันทราคือคัมภีร์ความสว่างไสวอันยิ่งใหญ่แต่เป็นเพียงระดับศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นและแม้แต่เขาเองก็ไม่สามารถตรัสรู้ได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนแม้แต่ทักษะระดับศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถแบ่งออกเป็นประเภทตามคุณภาพของมันได้และประเภทระดับสูงก็ไม่ค่อยพบเห็น นอกเหนือจากระดับศักดิ์สิทธิ์แล้วยังมีทักษะระดับสวรรค์ซึ่งเป็นนิทานแม้แต่ในทวีปบรรพกาลพวกเขาควรจะสืบเชื้อสายมาจากสวรรค์และมีเพียงบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดจากองค์กรที่มีอำนาจมากที่สุดเท่านั้นที่จะมีพวกเขา สำหรับทักษะระดับเทพพวกเขาเหนือกว่าทักษะระดับสวรรค์อย่างทวีคูณพวกเขาเป็นเศษซากของจักรวาลและเทพเจ้าที่แตกเป็นเสี่ยงๆและแม้แต่เศษเสี้ยวหนึ่งซึ่งเป็นเศษเล็กเศษน้อยก็อาจทำให้ระนาบอมตะทั้งหมดเข้าสู่สงครามได้ และตอนนี้จักรพรรดิปีศาจยามะพูดอย่างไม่เป็นทางการว่าหยางฉีมีทักษะพลังปราณระดับเทพและไม่ใช่ระดับต่ำแต่เป็นหนึ่งในประเภทที่ทรงพลังที่สุดปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สุริยันจันทราจะไม่ถูกบทขยี้ได้อย่างไร ที่จริงเขาไม่เชื่อหรอกมันเป็นแนวคิดที่แปลกเกินกว่าจะยอมรับได้อย่างมากที่สุดเขาสามารถยอมรับได้ว่าหยางฉีฝึกฝนทักษะระดับศักดิ์สิทธิ์หรือระดับสวรรค์ ข้าจะแซงทำเป็นไม่ได้ยินเขากล่าวหากข่าวหลุดออกไปอาจนำไปสู่การทำลายทวีปมรกตทั้งหมดในความเป็นจริงมันอาจนำความหายนะมาสู่ระนาบอื่นๆนับไม่ถ้วนในส่วนนี้ของกาลโอกาส ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สุริยันจันทราพูดถูกตัวอย่างเช่นนรกแห่งทุกขเวทนาได้รุกรานทวีปบรรพกาลด้วยเหตุผลที่น้อยกว่าทักษะพลังปราณระดับเทพ หากมีข่าวออกมาว่าหยางฉีมีทักษะพลังปราณระดับเทพมันอาจทำให้เกิดความขัดแย้งซึ่งจะทำให้ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนมดที่ถูกบดขยี้ไปทางซ้ายและขวา แม้แต่ข้าก็ยังเข้าใจแง่มุมที่ลึกซึ้งของคัมภีร์ความสว่างไสวอันยิ่งใหญ่ได้ยากแม้แต่อัจฉริยะระดับแนวหน้าในหมู่นักเล่นระดับตำนานก็ไม่สามารถทำได้ดีกว่านี้และเมื่อพิจารณาว่าศาสตร์แห่งพลังปราณระดับเทพได้รับการออกแบบให้ฝึกฝนโดยวิญญาณเทพเจ้าจึงไม่มีทางที่มนุษย์จะเข้าใจพวกมันได้ ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจยามาเป็นประกายเจ้าถูกแม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังมีปัญหากับทักษะพลังปราณระดับสวรรค์ซึ่งน้อยกว่าระดับเทพมาก มีเหตุผลว่าตำนานจะถูกจำกัดไว้สำหรับชนชั้นจักรพรรดิเท่านั้น แต่หยางฉีนั้นแตกต่างออกไปเขาถูกทำเครื่องหมายด้วยผนึกจากพยุหะแห่งทวยเทพดูเหมือนว่าเป็นไปได้สูงสำหรับข้าที่เครื่องหมายผนึกกำลังช่วยเขาในการฝึกฝนเทคนิคนี้ เจ้าพูดถูกหยางฉีพูดอย่างเย็นชาผนึกแห่งกองทัพทวยเทพช่วยข้าฝึกฝนเทคนิคนี้แม้ว่าข้าจะให้วิธีการใช้หอกเทพอเวจีแก่เจ้าเจ้าก็อาจทำไม่สำเร็จ จักรพรรดิปีศาจยามะตะคอกอย่างเย็นชาไม่ว่าอย่างไรการมีเทคนิคย่อมดีกว่าไม่มีและเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าจะล้มเหลวแม้ว่าข้าจะทำเช่นนั้นอย่างน้อยข้าก็จะได้รับการตรัสรู้ที่สำคัญจากกระบวนการนี้มากพอที่จะไปถึงระดับกึ่งอมตะ เมื่อมาถึงจุดนี้ใบหน้าของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สุริยันจันทราก็สั่นไหวอย่างมากเดี๋ยวก่อนนะหยางฉี เจ้าบอกข้าว่าเมื่อเจ้าซ่อมแซมความเสียหายต่อสวรรค์เจ้าใช้ผนึกแห่งกองทัพทวยเทพและไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้สนับสนุนระดับกึ่งอมตะจริงๆเหรอ สีหน้าตกใจอะไรนักหนาเด็กน้อย แม้แต่ระดับกึ่งอมตะก็ไม่สามารถทำอะไรผนึกแห่งกองทัพทวยเทพของหยางฉีได้ในความเป็นจริงผู้ทำลายล้างที่เข้าไปพัวพันกับเขาจะจบลงด้วยความตายและแม้แต่เทพเจ้าก็ยังมีปัญหาเจ้าไม่เข้าใจเลยจริงๆใช่ไหมทำไมเจ้าถึงคิดว่าข้าไม่เพิ่งฆ่าหยางฉีเมื่อนานมาแล้วดูดซับวิญญาณของเขาขโมยความทรงจำของเขาและนำทักษะพลังปราณของเขาไปที่จริงข้าพยายามแล้วโชคดีที่เขาออกไปก่อนที่ผนึกแห่งกองทัพทวยเทพจะฆ่าข้าจนหมดสิ้นและทำไมเจ้าถึงคิดว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สารเลวจากสถาบันฝึกเซียนไม่เคยกล้าทำอะไรกับหยางฉี ผนึกแห่งกองทัพทวยเทพมีพลังมากพอที่จะทำลายแม้แต่ยอดฝีมือจากทวีปบรรพกาลหรือไททันจักรพรรดิแห่งสวรรค์แม้ว่าข้าเดาว่าผนึกไม่สมบูรณ์ถ้าได้ครบคงจะยิ่งใหญ่กว่านี้มันสามารถทำลายสวรรค์นับไม่ถ้วนและทำลายล้างโลกนับไม่ถ้วนมันสามารถกำจัดทุกสิ่งที่ปฏิเสธที่จะศรัทธาในกองทหารของเทพเจ้าอย่างแท้จริง ข้าเดาว่าเจ้าพูดถูกปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สุริยันจันทรากล่าวอย่างสั่นคลอนในความเป็นจริงเมื่อเขามองไปที่หยางฉีความกลัวในดวงตาของเขาก็ชัดเจนเหมือนกลางวันเขาจะเดาได้อย่างไรว่าหยางฉีจะมีบางอย่างที่สามารถฆ่าจักรพรรดิปีศาจยามะได้ทันที เมื่อพิจารณาว่าจักรพรรดิปีศาจยามะเพิ่งฟื้นฟูจิตวิญญาณของฮั่วเทียนเซียงต่อหน้าต่อตาปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สุริยันจันทราเห็นได้ชัดว่าเขามีพลังมากเพียงใด ความจริงที่ว่าคนอย่างเขาสามารถถูกลดโทษด้วยการไม่ต้องรับโทษนั้นเป็นความคิดที่น่าสะพรึงกลัว พอแล้วหยางฉีกล่าวไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วข้ามีเรื่องเร่งด่วนอยู่ในมือโดยเฉพาะการปรับปรุงฐานการบ่มเพาะของข้าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สุริยันจันทราเมื่อพิจารณาจากความสัมพันธ์ที่ดีที่ข้ามีกับสถาบันสุริยันจันทราของเจ้าแล้วมีโอกาสไหมที่เจ้าจะแนะนำวิธีปรับปรุงฐานการบ่มเพาะของข้าให้เร็วขึ้น ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สุริยันจันทราเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และเป็นผู้นำของทั้งสถาบันดังนั้นเห็นได้ชัดว่าเขาสามารถเข้าถึงทรัพยากรมากมายเช่นเดียวกับเวทมนต์ลับมากมาย และตอนนี้ชะตากรรมของเขาผูกติดอยู่กับหยางฉีเมื่อพิจารณาถึงสิ่งนั้นและสถานการณ์กับฮั่วเทียนเซียงเห็นได้ชัดว่าองค์รัชทายาทจะไม่ปล่อยให้สถาบันของเขาหลุดพ้นจากเบ็ดการกำจัดองค์รัชทายาทเป็นวิธีเดียวที่สถาบันสุริยันจันทราจะรับประกันความปลอดภัยของตนเองได้ ข้ามีเวทมนต์ลับบางอย่างที่จะช่วยเจ้าได้เช่นเดียวกับยาเม็ดบางอย่างด้วยเหตุนี้เขาจึงโบกนิ้วของเขาส่งกระแสพลังปราณที่แท้จริงออกไปรอบๆหยางฉีดูเหมือนจะเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของเขา พลังปราณแท้จริงที่เหลือเชื่อจริงๆพลังที่น่าตกใจเช่นนี้หลังจากตรวจสอบหยางฉีแล้วปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สุริยันจันทรารู้สึกประหลาดใจอย่างมากเขาไม่สามารถรักษาความสงบได้ เจ้าเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงในตำนานครั้งที่สี่แต่พลังปราณที่แท้จริงของเจ้าแข็งแกร่งกว่าของระดับครึ่งปราชญ์มันอยู่ที่ชายแดนของระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ถ้าเจ้ามีมนทินแห่งปราชญ์เจ้าก็สามารถฆ่าปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน ระดับการฝึกฝนขั้นสูงนี้มัน ไม่ใช่แค่ยากแทบเป็นไปไม่ได้เลยเจ้าแข็งแกร่งมากจนข้าไม่คิดว่าเวทมนต์ลับใดๆที่ข้ารู้จะมีประโยชน์สำหรับเจ้าเจ้าไม่เหมือนใครไม่ใช่แค่ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ข้าไม่คิดว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่คนใดตลอดประวัติศาสตร์ของสถาบันสุริยันจันทราเคยเห็นด้วยซ้ำในความเป็นจริงเจ้าจะมีเอกลักษณ์แม้ในทวีปบรรพกาล ฮั่วเทียนเซียงถอนหายใจอย่างชื่นชมผู้ช่วงชิงชีวิตที่สามารถสังหารเหล่าตำนานได้นั้นเป็นเพียงนิทานปรำปราแม้แต่ในทวีปบรรพกาลตำนานที่สามารถฆ่าปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้นั่นเป็นการท้าทายตันกะคนแบบนั้นถือว่าเป็นพวกประหลาดที่ท้าทายสวรรค์ ดังนั้นสิ่งที่เจ้าพูดก็คือเจ้าไม่สามารถช่วยข้าได้ในเรื่องความก้าวหน้าของข้าหยางฉีมีเวลาเพียงหนึ่งร้อยวันก่อนที่เขาจะต่อสู้กับองค์รัชทายาทซึ่งเป็นเวลาที่ไม่มากเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปถึงการเปลี่ยนแปลงในตำนานครั้งที่หกให้ได้ภายในตอนนั้นมีเพียงเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพเท่านั้นที่เขาจะสามารถต่อสู้และสังหารปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ไม่มีการรับประกันว่าเขาจะทำอย่างอื่นได้ แม้ว่าปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จะช่วยเหลือเขาแต่การเข้าถึงการแปลงหยินอย่างนั้นยากในหนึ่งร้อยวันน้อยกว่าการเปลี่ยนแปลงเขตแดนส่วนตัวมาก การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นสันปันน้ำที่สำคัญและเข้าถึงยากกว่าระดับใดๆก่อนหน้านี้ถึงสิบเท่าส่วนใหญ่แล้วผู้ฝึกตนที่เปี่ยมด้วยพลังจะใช้เวลาเป็นร้อยปีกว่าจะไปถึงมันได้ณจุดนี้จักรพรรดิปีศาจยามะหัวเราะเบาๆอย่างที่ข้าพูดอย่างชี้สิ่งที่เจ้าต้องทำคือมอบหอกเทพนรกให้ข้าแล้วข้าจะมอบมนทินแห่งปราชญ์ให้พวกเขาจะผลักดันฐานการเพาะปลูกของเจ้าให้สูงขึ้นอย่างแน่นอนพูดะว่าอะไรนะเจ้าสามารถยืนหยัดต่อสู้กับคนที่มีพื้นฐานการฝึกฝนที่สูงกว่าเจ้าได้อย่างมากจักรพรรดิปีศาจยามะใช้ทุกโอกาสเพื่อพยายามบังคับหยางฉีให้สิ่งที่เขาต้องการ แล้วเคล็ดวิชาเทพนรกล่ะหยางฉีกล่าว ไม่เอาเถอะสิ่งเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน แต่เจ้าอยู่ที่ทางแยกระหว่างความเป็นและความตายข้าจะไม่ใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานี้เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่าได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นหอกเทพอเวจีหรือไม่มีอะไรเลย ถ้าจำเป็นข้าจะนั่งดูเจ้าชายประหารเจ้า จักรพรรดิปีศาจยามะกำลังขุดส้นเท้าของเขาจริงๆหยางชียิ้มข้าจะไม่ถูกองค์รัชทายาทฆ่ามากกว่าที่ข้าจะถูกเจ้าฆ่า บางทีอาจจะไม่จักรพรรดิปีศาจยามาตอบเบาๆใครจะไปรู้ว่าสิ่งไม่คาดฝันอาจเกิดขึ้นได้ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ลืมมันไปเถอะหยางชีลุกขึ้นยืนข้าจะไปทำงานตามแนวทางของข้าเองข้าจะหาวิธีที่ท้าทายสวรรค์ของตัวเองเพื่อให้บรรลุความก้าวหน้า ด้วยเหตุนี้เขาจึงเปิดรอยแยกที่นำไปสู่นครหยาน แม้ในขณะที่เขาก้าวผ่านไปเขาก็ยิ้มเขาเพิ่งเกิดความคิดใหม่เพื่อให้บรรลุความก้าวหน้าที่เขาแสวงหาและหลังจากนั้นก็เอาชนะองค์รัชทายาทได้ จักรพรรดิปีศาจยามาติดตามเขาและเมื่อเขาเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าเจ้าวางแผนจะทำอะไรไอ้สารเลวข้ากำลังบอกเจ้าว่าถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากข้าเจ้าจะไม่มีทางไปถึงการเปลี่ยนแปลงเขตแดนส่วนบุคคลได้ ข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าถ้าไม่เชื่องั้นเรามาเดิมพันกันสักหน่อยดีไหมข้าบอกว่าข้าจะเป็นเขตแดนส่วนบุคคลระดับตำนานภายในร้อยวันแน่นอนในความเป็นจริงข้าอาจจะแข็งแกร่งขึ้นกล้าเดิมพันกับข้าไหม เดิมพันอีกแล้วเหรอจักรพรรดิปีศาจยามาได้สูญเสียการเดิมพันกับหยางฉีไปแล้วหนึ่งครั้งซึ่งส่งผลให้เขาสูญเสียเมล็ดพันธุ์แห่งพลังชีวิต เจ้ากำลังจะใช้เมล็ดพันธุ์ต้นกำเนิดใช่ไหมมันไม่สมจริงเอาซะเลยเจ้าจะต้องใช้เวลามากกว่าพันปีในการดูดซับมันอย่างเหมาะสมเขาส่ายหัวดูสิข้าติดตามเจ้ามาระยะหนึ่งแล้ว ดังนั้นข้าจึงรู้เทคนิคลับส่วนใหญ่ของเจ้าเจ้ามีอะไรอีกที่เจ้าสามารถใช้ได้ถ้าเจ้ามีบางสิ่งที่เจ้าสามารถใช้ทะลวงได้จริงๆเจ้าคงใช้มันไปแล้ว เลิกเห่าหอนแล้วตัดสินใจซะเราจะมีการเดิมพันหรือไม่ สักครู่ผ่านไป เจ้าต้องการเดิมพันอะไรเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจยามะเชื่อว่าเขาพูดถูก เรียบง่ายมนทินแห่งปราชญ์กับหอกเทพอเวจีตกลงไหม ตกลงข้าอยากรู้อยากเห็นมากว่าเจ้าวางแผนที่จะทะลวงผ่านภายในเวลาไม่ถึงร้อยวันได้อย่างไรอะไรเจ้ามีสมบัติสวรรค์หรือไม่ ความสามารถในการต่อต้านเต๋าแห่งสวรรค์ทักษะย้อนเวลาแม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างข้าก็ทำได้เพียงชะลอเวลาชั่วคราวและในพื้นที่เล็กๆไม่มีทางที่เจ้าจะสามารถดึงเอาหนึ่งในสถานการณ์เหล่านั้นที่เวลาพันปีผ่านไปในห้องทำสมาธิของเจ้าโดยผ่านไปเพียงไม่กี่วันข้างนอก เจ้าจะพบเร็วพออย่างไรก็ตามให้ข้าบอกเจ้าอย่างหนึ่งไม่ว่าข้าจะทำอะไรเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปยุ่งโดยเด็ดขาดถ้าเจ้าทำข้าจะชนะเดิมพันโดยอัตโนมัติ ดีมากข้าจะไม่ก้มหัวเพื่อขัดขวางการเพาะปลูกของเจ้าเจ้ากำลังล้อเล่นกับข้างั้นเหรอข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าจะบอกเป็นในว่าข้าจะทำอะไรแบบนั้นข้าเป็นตัวร้ายที่น่ารังเกียจหรืออะไรอย่างนั้นเหรอ หยางฉีเพิ่งนึกถึงข้อมูลสำคัญเขาถูกส่งไปยังทวีปมรกตโดยคฤหาสน์ป่าลึกลับโดยมีจุดประสงค์เพื่อค้นหาชิ้นส่วนของหัวใจของทวีปบรรพกาล และเขาก็มีข้อได้เปรียบอย่างมากเมื่อค้นหาสิ่งของนั้นเจดีย์ของจักรพรรดิ ตอนที่สามร้อยหกเรื่องเล่าในสมัยก่อน ด้วยเจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หยางฉีสามารถควบคุมพลังปราณที่สำคัญของทวีปมรกตอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน กองกำลังจำนวนมากจากทวีปใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณสนใจที่จะค้นหาชิ้นส่วนหัวใจของทวีปบรรพกาลแต่หยางฉีมีโอกาสที่ดีที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมดท้ายที่สุดแล้วเจดีย์ก็เชื่อมโยงกับชิ้นส่วนอย่างแน่นหนาแล้ว ชิ้นส่วนนี้ถูกผนึกไว้ในส่วนลึกของทวีปในสมัยโบราณและแม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มรกตเองก็ไม่กล้าที่จะพยายามดึงมันออกมา แต่หยางฉีแตกต่างออกไปเขาได้ช่วยชีวิตวิญญาณนักปราชญ์ในไข่มุกแห่งระนาบซึ่งยอมรับว่าเขาเป็นตัวแทนของพยุหสนาวแห่งทวยเทพถึงตอนนี้ไม่มีทางที่พอวกเขาจะต่อต้านเขามันเป็นสิ่งที่เขาลืมไปแล้วเนื่องจากเหตุการณ์ล่าสุดที่วุ่นวายและแน่นอนว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมั่นใจในข้อเสนอเดิมพันกับจักรพรรดิปีศาจยามะ ถ้าเขาสามารถหาชิ้นส่วนหัวใจของทวีปบรรพกาลได้จากนั้นรวมพลังของมันเข้ากับเจดีย์ของจักรพรรดิเขาจะมีพลังที่จำเป็นในการก้าวกระโดดอย่างแน่นอน ชิ้นส่วนนี้เป็นแกนหลักของทวีปบรรพกาลในสมัยโบราณมันเหมือนกับหัวใจของมันอย่างแท้จริงและเต็มไปด้วยพลังของห้าขั้นตอนและหยินและหยางด้วยวิธีนี้การเข้าถึงการแปลงหยินหยางจะเป็นเรื่องง่าย แน่นอนหนึ่งในความกลัวแรกเริ่มของเขาคือสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจยามะจะทำเมื่อเขาค้นพบความจริง นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเริ่มเดิมพันและเรียกร้องให้จักรพรรดิปีศาจยามะสัญญาว่าจะไม่เข้าไปยุ่งมิฉะนั้นจักรพรรดิปีศาจยามะอาจคว้าชิ้นส่วนที่อยู่ข้างหน้าเขาได้ ตอนนี้นครหยานเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองไกลเกินกว่าที่เคยเป็นมาในอดีตเรือจำนวนนับไม่ถ้วนแล่นขึ้นและลงแม่น้ำหยานโดยมีเรือสำริดขนาดมหึมาคอยตรวจตราอยู่ในน่านน้ำปากน้ำจำนวนนับไม่ถ้วนที่แยกออกจากแม่น้ำก็เต็มไปด้วยเรือและมีคลองมากมายที่สร้างขึ้นทั้งหมดนี้ก่อตัวเป็นเครือข่ายการขนส่งขนาดใหญ่ที่อำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจทุกประเภท หยางซานได้ปฏิบัติตามแผนการของเขาที่จะยึดครองเมืองชายฝั่งและสร้างการค้าทางทะเลต้องขอบคุณหินวิญญาณที่หยางฉีได้จัดเตรียมไว้สำหรับเมืองนี้และรูปแบบคาถาที่พวกเขาใช้ในการสร้าง ตอนนี้นครหยานกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการบ่มเพาะตระกูลหยางได้เกณฑ์ทหารจำนวนมากในช่วงไม่กี่วันมานี้และยึดครองเมืองใกล้เคียงได้ไม่กี่แห่งจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีพื้นที่ขนาดเล็กและกลุ่มที่สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อตระกูลหยาง มีแม้กระทั่งลำคลองที่ทอดยาวไปจนถึงชายทะเล ในทวีปมรกตเป็นไปได้ที่จะบรรลุผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้อย่างรวดเร็วด้วยการฝึกฝนและต้องขอบคุณตระกูลหยางที่ทำให้มียาเม็ดและหินวิญญาณมากมายในนครหยาน ดังนั้นงานก่อสร้างดำเนินไปอย่างรวดเร็ว คงไม่มีใครกล้าก่อปัญหาตระกูลหยางมีระดับช่วงชิงชีวิตมากมายในตอนนี้บวกกับตัวหยางชีเองซึ่งได้รับการพิจารณาให้เป็นผู้เฒ่าแห่งตำนาน เมื่อหยางชีแตะลงที่จัตุรัสด้านนอกของคฤหาสน์ออร่าของเขาก็แผ่ออกมาทำให้ยามจำนวนนับไม่ถ้วนสาวใช้และลูกๆของตระกูลรีบเข้ามาคุกเข่า หยางซานรีบวิ่งออกไปขนาบข้างด้วยหยางหยุนชงและหยางหัวหลงไกลออกไปคือหัวหน้าผู้อาวุโสซึ่งกล่าวคำทักทายอย่างเคร่งขรึม หยางชีถูกมองว่าเป็นผู้เฒ่าในตำนานจริงๆและทุกคนเคารพนับถือ ท่านพ่อข้าพเจ้าเชิญพี่น้องร่วมสาบานมาที่นี่คืนนี้เพื่อหารือเรื่องสำคัญอีกร้อยวันข้าจะประลองกับองค์รัชทายาทก่อนหน้านี้เราต้องแน่ใจว่านครหยานเตรียมพร้อมอย่างสมบูรณ์ ใช่ข้าได้ยินข่าวจากราชวงศ์บรรพบุรุษปราชญ์องค์รัชทายาทเป็นมหาปราชญ์เจ้ากลับไปที่สถาบันฝึกเซียนแล้วหรือยังถ้าไม่เช่นนั้นเจ้าควรอยู่ให้ห่างพวกเขาไม่ได้อยู่ข้างเจ้าอีกต่อไปแล้วตอนนี้หยางซานและตระกูลหยางมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเมืองหลวงซึ่งหมายความว่าพวกเขาปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ล่าสุดได้มากขึ้น ข้ากลับไปแล้วและข้าบังคับให้ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับกึ่งอมตะให้เวลาข้าหนึ่งร้อยวันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับองค์รัชทายาทถ้าข้าชนะข้าจะเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่คนใหม่อย่างไรก็ตามมีรายละเอียดมากมายที่จะพูดคุยทำไมเราไม่ไปที่ไหนสักแห่งล่ะ ต่อมาในคืนนั้นจู่ๆกระแสน้ำวนของแสงดาวก็ปรากฏขึ้นเบื้องบนและหลายคนก็ก้าวออกมาที่หอคอยแห่งหนึ่งในคฤหาสน์ของราชวงศ์ขณะที่พวกเขาทำพวกเขาก็หัวเราะอย่างเต็มที่และสวมกอดหยางฉี พี่ชาย คนเหล่านี้คือพี่น้องร่วมสาบานหลายคนของหยางฉีเพลิงพิสุทธิ์ลู่หวังเซียนและอีกมากมายพวกเขาทั้งหมดมีความก้าวหน้าในการเพาะปลูกที่สำคัญโดยเฉพาะเพลิงพิสุทธิ์ซึ่งในที่สุดก็ประสบความสำเร็จในการเป็นระดับตำนาน แม้แต่ฮั่วเฟิงเฟิงก็มาดวงตาของเธออบอุ่นเมื่อเธอทักทายเขาเธอรู้ว่าเขาพาพ่อของเธอกลับมาจากความตายและยังช่วยให้เขาพัฒนาการเพาะปลูก เมื่อราตรีดำเนินไปพี่น้องร่วมสาบานก็มาถึงมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขาทั้งหมดปรากฏตัว หยางชีเพลิงพิสุทธิ์กล่าวเจ้าทุ่มน้ำหนักไปที่สถาบันฝึกเซียนจริงๆทุกคนกำลังพูดถึงการที่เจ้าบีบปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ให้จนมุมย้อนกลับไปเมื่อข่าวแพร่ออกไปว่าองค์รัชทายาทเป็นมหาปราชญ์ทุกคนเตือนพวกเราให้อยู่ห่างจากเจ้าแต่ไม่ใช่อีกต่อไปนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงรวมตัวกันได้อย่างรวดเร็ว นี่ต้องเป็นจักรพรรดิปีศาจยามะฮั่วเฟิงเฟิงกล่าวมองไปที่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นชายชราที่ยืนอยู่กับหยางฉีทุกคนขอแสดงความนับถือเธอประสานมือด้วยความเคารพเธอพูดว่าขอบคุณมากจักรพรรดิปีศาจยามะท่านที่ทำให้พ่อของข้าฟื้นคืนชีพ ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติกันขนาดนั้นสาวน้อยเจ้ามาจากนิกายดั้งเดิมที่ชอบธรรมส่วนข้าเป็นปีศาจเก่าเรามีเต๋าที่แตกต่างกันอย่างมากเจ้าฉลาดที่จะให้หน้าข้าแม้ว่ามันจะไม่เหมาะกับข้านี่เอานี่ไปข้าไม่ต้องการให้ผู้คนพูดว่าข้าไปเที่ยวเพื่อหาคำเยินยอ จักรพรรดิปีศาจยามาดูเหมือนจะอารมณ์ดีตวัดนิ้วของเขาเขาส่งกระแสแห่งแสงวิญญาณบริสุทธิ์เข้าไปในฮั่วเฟิงเฟิงซึ่งเริ่มชำระล้างพลังปราณที่แท้จริงของเธอในไม่ช้าเธอก็เริ่มเปล่งประกายออร่าราวกับดอกบัว นั่นคือพลังปราณที่แท้จริงของเมล็ดบัวมันยังมีพลังปราณอมตะอยู่ด้วยข้าเจอมันเมื่อหลายปีก่อนก่อนที่ข้าจะถูกจำคุกมันควรจะช่วยให้เจ้าคิดได้ชัดเจนขึ้นและปรับแต่งพลังปราณที่แท้จริงของเจ้าเพื่อทำให้การฝึกฝนของเจ้าดำเนินไปอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ขอบคุณมากผู้อาวุโสฮั่วเฟิงเฟิงกล่าวเธอสามารถบอกได้ว่าพลังปราณที่แท้จริงของเธอมาถึงระดับที่สูงขึ้นแล้ว อะไรกันจักรพรรดิปีศาจยามะหยางฉีพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเจ้าไม่ควรแพร่เชื้อให้พี่น้องร่วมสาบานของข้าด้วยวิชาปีศาจ เจ้าจะไม่ขู่พวกเขาที่จะมาหาข้าใช่ไหม เจ้าล้อข้าเล่นเหรอจักรพรรดิปีศาจยามะตะโกนข้าพยายามที่จะเป็นคนดีและเจ้ากล่าวหาว่าข้ามีเจตนาชั่วร้ายฟังนะคนโง่ข้าคือจักรพรรดิปีศาจยามะจอมมารผู้เกรียงไกรจากยุคดึกดำบรรพ์ราชามารคิดว่าข้าจะใช้แมลงแบบนี้มาขู่เจ้าเหรอ ตกลงตกลงฮั่วเฟิงเฟิงกล่าวผู้อาวุโสหยางฉีน้องชายตัวน้อยของข้ามักจะทำตัวแบบนี้เสมอเมื่อพิจารณาว่าเจ้าสองคนกำลังทำงานร่วมกันจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องจริงจังอะไรมากมายเขาแค่ล้อเล่น ใจเย็นๆจักรพรรดิปีศาจยามะหยางฉีกล่าวข้าเข้าใจว่าเจ้ามาจากไหนตราบใดที่ข้ามีชีวิตอยู่ต่อไปอีกร้อยวันข้าจะมอบความหยั่งรู้ของเทพนรกให้มากกว่านี้ตกลงไหม ก็ได้จักรพรรดิปีศาจยามาพูดด้วยเสียงเย็นชา หยางฉีพยักหน้าและโบกมือและพูดว่าออกมาทุกคนในการตอบสนองใจดีของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สั่นสถานเมื่อกองทหารรับจ้างของเขาปรากฏตัวขึ้นทั้งกลุ่มของระดับตำนานผู้ไม่มีวันตายหรืออมตะและครึ่งปราชญ์ พี่น้องร่วมสาบานของหยางฉีตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ สำหรับพวกเขาแล้วระดับตำนานผู้ไม่มีวันตายคือผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังที่สุดในโลกโดยครึ่งปราชญ์นั้นน่าตกใจยิ่งกว่าและที่นี่มีหลายสิบคนทั้งหมดทำตามคำสั่งของหยางฉี แล้วเจอกันกัปตัน ปรมาจารย์ใบมีดสายฟ้ากล่าวทหารรับจ้างทั้งหมดโค้งคำนับที่เอวและพร้อมๆกันส่งสายตาหวาดกลัวไปที่จักรพรรดิปีศาจยามะแม้ว่าพวกเขาจะกลัวหยางฉีแต่พวกเขาก็กลัวจักรพรรดิปีศาจยามะมากยิ่งขึ้น แม้แต่เฉากวงในชุดขาวก็เข้าร่วมด้วยเขารู้ว่าหยางฉีสามารถฆ่าใครก็ตามที่อยู่ในระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นต้องแสดงความเคารพแม้แต่กองทัพของครึ่งปราชญ์ก็ไม่สามารถทำประโยชน์ใดๆกับเขาได้เมื่อพิจารณาว่าเขาสามารถอัญเชิญอสูรร้ายได้ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของพระจันทร์สีเงินทันใดนั้นเมืองก็โผล่ออกมาจากภายในมหาจักรพรรดิเจดีย์มันมีขนาดมหึมาหลายร้อยลี้ตั้งแต่ต้นจนจบและส่องแสงสีเงินงดงามขณะที่มันลอยอยู่ในอากาศมันเหมือนพระจันทร์สีเงินฉายแสงเจิดจ้าไปยังนครหยานและทุกสิ่งรอบตัว ทหารรับจ้างหยางชีกล่าวโปรดช่วยข้าปรับปรุงพระจันทร์สีเงินแล้ววางไว้ในเทือกเขาศพทมิฬซึ่งเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับนครหยานมันจะกลายเป็นปราการป้องกันของตระกูลอย่างนอกจากนี้โปรดผลิตวัสดุล้ำค่าหรือสมบัติวิเศษที่เจ้ามีซึ่งสามารถใช้หนุนมันได้ข้าต้องการให้มันเป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง รับทราบกัปตันทหารรับจ้างทุกคนตอบกลับด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงบินขึ้นไปเพื่อเริ่มงานปรับแต่งพระจันทร์สีเงินบางส่วนบินไปที่ภูเขาศพทมิฬและเริ่มปรับระดับส่วนเพื่อให้มีที่ว่างสำหรับเมืองใหม่ หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งจักรพรรดิปีศาจยามะก็พูดอย่างกระวนกระวายว่าเจ้าเสียเวลาแบบนี้ไปเพื่ออะไรไอ้สารเลว ฟังนะแค่ให้ความรู้แจ้งอันชั่วร้ายแก่ข้ามากกว่านี้แล้วข้าจะช่วยเจ้าปรับแต่งพระจันทร์สีเงินการให้พวกสารเลวทำมันเหมือนกับการโยนถ้วยน้ำลงบนเกวียนฟืนที่กำลังลุกไหม้ข้าสามารถทำให้มันแข็งแกร่งจนแม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถบุกเข้าไปในเมืองได้โดยไม่ต้องทำงานหนักมากนัก อันที่จริงข้าสามารถเชื่อมต่อกับความว่างเปล่าเพื่อให้มันสามารถหลบหนีได้อย่างง่ายดายในสถานการณ์ที่เลวร้าย เป็นอีกครั้งที่จักรพรรดิปีศาจยามะฉวยโอกาสจากสถานการณ์ที่เลวร้ายเพื่อพยายามหาประโยชน์เล็กน้อย ได้ข้ารับข้อเสนอหยางชีกล่าวโดยไม่ลังเล เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ